มาตอนที่สามสิบเก้านะครับมาคุยกันต่อนะครับเนื่องจาก โรคระบาดจาก ไวรัสจากอู่ฮั่นนะครับก็แพร่ไปทั่วโลกนะฮะ ตอนนี้เดือดร้อนกันไปหมดเลย อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราเนี่ย ล้มระเนระนาดไปนะครับล้มละลายไปสักอาชีพหนึ่งเนี่ยความเดือดร้อนน่ะก็จะไปทั่วถึงเลยตอนนี้ธุรกิจสายการบินก็ดีโครงการแพทย์ก็ดีนะครับธุรกิจร้านอาหารห้างสรรพสินค้านะครับ แท็กซี่นะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างมหาวิทยาลัยนะ ก็ปั่นป่วนกันไปหมดเลยพ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมเดินไปจตุจักรนะครับไปซื้อของ นิดเดียวจตุจักรเงียบอย่างที่ไม่เคย เกิดมาก่อนนะครับ หรือตอนที่อู่ฮั่น เกิดนะฮะเกิดใหม่ๆไวข่าวจากอู่ฮั่นเนี่ยประเทศจีน นักท่องเที่ยวเงียบหายไปวัดพระแก้วเนี่ยก็ร้างเลยแทบจะร้างแหละเพราะว่าไม่เราผมก็ไม่เคยเห็นลักษณะนี้เหมือนกันซึ่งอันตรายมากนะครับ เพราะว่า ถ้าคนสองสามอาชีพอยู่ไม่ได้เนี่ย ประเทศเราก็ลำบากกันนะแล้ววันนี้เราจะต้องช่วยกันเสียสละแล้วอะ เพราะโจทย์เนี่ยมันจะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆถ้าโจทย์เบาขนาดนี้เรายังไม่สามัคคียังคิดจะทะเลาะยังด่ากันในอินเทอร์เน็ตนะไม่หาทางแก้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะบานปลายไปหมด เราประมาทไม่ได้นะครับ แม้เราจะเป็นเมืองร้อนแต่ทว่าแต่ทว่า ไอ้หลังจากนี้ถ้าสมมติว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วเราเริ่มสามัคคีกันเนี่ย คิดง่ายๆเหมือนตอนกรุงศรีจะเสียกรุงเนี่ยถ้าเราเริ่มสามัคคีกันก่อนคนไทยร่วมมันเสียสละก่อนเนี่ยออกไปสู้นะ อย่างน้อยความเสียหายมันจะไม่ยับเยิน พอนึกออกภาพออกไหมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยยังทะเลาะเนี่ยอันตรายเลย <laughs> ผมบอกตรงๆแล้วขอประชาสัมพันธ์บุญหน่อยนะครับเนื่องจากผมทำบุญเผื่อไปแล้วนะ การแก้ไขนะครับในสิ่งยาก หรือปัญหาอุปสรรคอย่างในชีวิตอย่างที่เรียนพวกท่านนะครับว่าครูบาอาจารย์นะเคยบอกไว้นะครับทั้งสายวิปัสสนานะครับ ไม่ว่าสายพระอาจารย์มั่นก็ดีสายยุบหนอพองหนอสายธรรมกายสายหลวงปู่ดูหรือหลวงพ่อฤาษีเนี่ย ดังที่ท่านน่ะ จะให้รายละเอียดเรามากกว่าที่โลกมอง อย่างว่านักวิชาการทางโลกเขาจะมองเหตุผลทางโลก ส่วนเราเนี่ยปฏิบัติพระกรรมฐานในสายต่างๆเนี่ย เราเนี่ย เมื่อนับถือพระศาสนาเนี่ย มันก็จะมีสองส่วนคือส่วนที่เป็นโลกหยาบกับ โลกของละเอียดในส่วนของรูปกับนามเนี่ยนะครับผมก็ไปถามให้แล้วล่ะสองที่คือ ถ้าเพื่อนๆช่วยได้ก็ช่วยนิดนึงเนาะ ในวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยหลวงพี่เต๋านะครับที่นครพนมท่าน จะหล่อพระประธานเอาไว้ใน พระมหาเจดีย์พลอยของท่านน่ะ ท่านจะเอาพลอยโกเมนเนี่ยเป็นส่วนใหญ่มาทำ แต่ได้ข่าวเหมือนกันว่ามันจะเป็นพลอยเจ็ดสีแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เป็นอัญมณีพลอยแน่นอน ซึ่งมองในสมาธิแล้วก็ได้บุญมหาศาลถ้าเพื่อนๆร่วมได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่ไว้ข้างล่างนะหลวงพี่เต๋าที่ นครพนมนะครับผมและส่วนยอดเนี่ย หลวงพี่ก็ไปยืมรูปมาที่เป็นรูป พระพุทธจักรพรรดินั่งบนดอกบัวนะครับผมก็ ซื้อทองชิ้นเล็กๆนะครับผมส่งไปแล้วเขียนในพระนามภูมิพลและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ และหมู่ญาติสายญาติทั้งวัฏสงสารเลย แม้หลายท่านจะมีความเห็นหลายเรื่องที่ไม่ตรงกับผมหรือเราไม่เคยรู้จักกันเป็นคนต่างศาสนานอกศาสนาหรือเป็นคนไม่มีศาสนานะครับ แต่ว่าเราเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันที่สุดแล้วสัตว์โลกเนี่ยต้องมีบุญบารมีในการเกิด การเกิดมาในโลกไม่ว่าเป็นคนเป็นสัตว์เราต้องใช้บารมีระดับหนึ่งนะครับ และ ยิ่งถ้าได้เกิดในพระ พระศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายากขึ้นอีกเนี่ย ต้องใช้บุญบารมีเสียบุญบารมีไปมหาศาลเลยถ้าเราอยากผ่านสามปีนี้เราก็ต้องมีบุญใหญ่อะ ผมก็เอา ทองคำเนี่ยแม้จะ แผ่นน้อยนิดนะครับแต่หัวใจเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าวัฏสงสารหัวใจกว้างใหญ่กว่าแผ่นดิน ยังรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ที่ ได้ทำเสียสละเพื่อแผ่นดินของเราที่สองพระองค์เนี่ยเสียสละมา กว่าเจ็ดสิบปีเพื่อแผ่นดินของเรา ขอให้หมู่ญาติสายญาติและพ่อแม่พี่น้องของพวกท่านนะครับทุกภพทุกชาติเลย ได้บุญแห่งนี้ด้วยกันนะครับผม เพราะว่า สุขอะไรก็ไม่เสถียรเท่า เรามีปัญญาเข้าถึงพระนฤพานนะครับ การจะไปถึงจุดจุดนั้นน่ะก็ต้องใช้บุญบารมีมหาศาลเลย ที่เราจะเลิกเวียนว่ายตายเกิดน่ะไม่เกิดมาเจอทุกข์ภัยไข้เจ็บ ประสบ วิปโยคสารพัดอย่างในวัฏสงสารนะมีทางเดียวคือเราต้องรีบ บ่มบารมีสามสิบทัศให้เร็วที่สุดและอีกทางหนึ่งเนี่ยคือเราก็ต้องช่วยกันทำช่วยกันเสียสละแม้เราจะไม่รู้จักกันนะครับเป็นทางเดียวที่ทำให้สังคมและประเทศชาติยั่งยืน เลขที่หนึ่งนะฮะที่ส่งไปเนี่ยก็คือ เอ่อ ของหลวงพ่อมนัสนะครับผมที่จันทบุรีที่ท่านหล่อพระพุทธชินราชที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยผมจะไม่ได้ว่าหกสิบห้าเมตรหรือจะเจ็ดสิบเมตรนะครับแต่เป็นพระโลหะทองเหลืองที่ใหญ่มาก ก็ซื้อทองคำเนี่ยไปร่วมหล่อ เขียนชื่อผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายในวัฏสงสารและผู้ที่ไปพระนิพพานแล้วนะครับได้บุญร่วมกันกับผมนะครับผม ขอให้ พี่น้องแฟนคลับทั้งหลายนะครับเอาน้ำไปกรวดนะครับเสกน้ำเอาบุญเนี่ยน้อมใส่ในตัวเองได้เลยนะครับให้บุญรักษาบุญคุ้มครองเพราะสามปีนี้ รับรองว่าเราเจอของจริงแน่นอนยิ่งหลังเมษาเนี่ยเหมือนดวงคลื่นมันตกวูบ ดวงประเทศดวงประชาชนนะตกวูบผมก็พยายามทุกอย่างหาทางทุกวิธีนะ ตังก็ไม่ใช่จะมีมากหรอกแต่ว่าพยายามนะพยายามค้นทั้งกายสิทธิ์พยายามหาบุญพิเศษ พยายาม เขียนชื่อทั้งคนเป็นคนตายที่เขียนได้ที่พอจะรู้จักนะพยายามหาทุกวิธีเลย ที่จะ พาพวกเราเนี่ยรอดไปด้วยกัน ยุคชาววิไลเนี่ยหรือไทยมหารัฐจักรพรรดิราชมีจริงนะแต่คนที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะ แผ่นดินก็ต้องเลือกแล้วเหมือนกันว่าคนประเภทไหนอ่ะจะไปถึงมันไม่ง่ายหรอก ทั้งทางโลกทางธรรมก็ดีเนี่ยจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องเสียสละก่อนถ้าคุณไม่ให้อะไรใครก่อนนะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าคุณจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ตอบแทน เหมือนวันเนี้ยประเทศเราปิดประเทศแล้วเมื่อวานเนี่ย จริงๆเนี่ยเขา คนดีๆมันหยุดเคลื่อนไหวแล้วก็มีปรากฏว่ากลับมาจากเขมร กลับมาจากบ่อนไม่ทันอีก คือโอ้โห คือถึงนาทีนี้แล้วเราต้องทำวัดสวดมนต์แล้วหรือเปล่า เราต้องกรวดน้ำทำบุญ คือเราต้องคิดวิธีเสียสละหาตัวยานะครับหาทางช่วยหมอนะครับ หรือคนเก็บขยะแล้วอ่ะก็เขามีแมสหรือเปล่า หน้ากากเขาพอไหมนะครับ คนที่เก็บขยะก็สำคัญนะหรือทหารหารตอนเนี้ย ที่อยู่ชายแดนเนี่ย เพราะโลกนะมันสะพัดแพร่ไปทั่วเลย เฮ้ยไม่ใช่ไปไหนอีกไปบ่อนคิดจะเที่ยวกลางคืนอีกโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ไหว คือที่สุดแล้วอ่ะเราต้องช่วยตัวเองนะผมไม่รู้จักท่านก็ยังพยายามช่วยเลย แต่ท่านช่วยถ้าท่านไม่ช่วยตัวเองเนี่ยก็ คือถ้าไม่ช่วยตัวเองเนี่ยก็เตรียมตัวได้เลยนะครับผม ไม่อยากสวดมนต์นะครับมีการโจมตีเรื่องสวดมนต์คุยเรื่องสวดมนต์ด้วยดีกว่า ที่ก็โจมตีเรื่องสวดรัตนสูตรว่าสวดมนต์ช่วยอะไรได้จริงเหรอหัวเราะกันใหญ่เลยผมอยากจะบอกว่า หัวเราะเราเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวไว้เลยหัวเราะที่หลังจะดังกว่านะคือถ้าเราไม่สวดก็จะมีคนช่วยสวดให้เรานะครับอนิจจาวัฏสังขาราครับเตรียมตัวกันได้เลยนะฮะ คุณจำได้ไหม ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องพลังของการสวดมนต์นะครับอย่าลืมว่าการสวดมนต์เป็นการทำสมาธิวิธีหนึ่งนะ การสวดมนต์เนี่ยได้อานิสงส์ไม่น้อยนะเพราะว่าการนั่งสมาธิเลยเนี่ย การจัดลำดับความคิดหรือหยุดความฟุ้งซ่านเป็นไปได้ยากนะครับแต่การสวดมนต์เนี่ยมันง่ายกว่าเหมือนที่ท่านอาจารย์มหาเมฆบอกว่าอย่าประมาทชาวมุสลิมนะอย่าประมาทพราหมณ์ หรือพุทธทิเบตพุทธมหายานอย่านึกว่าเราทำวิปัสสนา เป็นอ้างวิปัสสนาวิปัสสนาเนี่ยหรือแก่นเนี่ย คนระดับนั้นนะที่พูดได้น่าจะต้องเป็นพระอนาคามีหรือพระอรหันต์นะคนส่วนใหญ่นะอยู่ในบาปทั้งสิ้น คนที่เขาสวดมนต์จิตเขามีพลังนะ ตั้งแต่ท่านอาจารย์มหาไม่เคยบอกว่าจะมีพลังน่ะ เขาเหนี่ยวนำเขาเชื่อในความดีน่ะ จิตมันจะไปเจาะเจาะพลังซึ่งมันอยู่ในนามธรรมนะมาล้อมตัว นึกถึงพระผู้เป็นเจ้าของเขานึกถึงความดีงามต่างๆที่สาธยายมนต์น่ะ ได้กลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้หอมร่วมกันสวดมนต์ไม่ว่าพุทธิเบตชาวมุสลิมในมัสยิด นะครับผมหรือพราหมณ์ ที่ทำในศาสนสถานของเขาเนี่ยร่วมกันสวดมนต์นั่นน่ะเกิดพลังอย่างมหาศาล ถ้าคุณไม่เชื่อพลังของความดีงามนะคิดง่ายๆ ถ้าคุณโดนครูคุณ ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่คุณแช่งให้หากินไม่ขึ้นเนี่ยทำมาหากินไม่ขึ้นคุณเชื่อไหมว่า จิตมันรับรู้นะถึงคุณบอกไม่เชื่อเนี่ย แต่ว่าจิตแต่ละดวงเนี่ยมันมีพลัง ถ้าโดยได้รับคำแช่งเนี่ยรับรองเลย ที่สุดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเจริญรุ่งเรืองหรือชีวิตเนี่ย เหมือนมั่นคงขนาดไหนที่สุดแล้วมันจะเวียนในจุดเดิมคือพัง คำสาปแช่งมีผลไฉนการสวดมนต์จะไม่มีมีผล และที่ผมพยายามทำบุญแนะนำคุณทำบุญผมไม่ได้ได้บอกว่าต้องทำเยอะนะ เหมือน ของพี่ตูนเก้าคนละเก้าเนี่ยอ่า เกี่ยวกับโรงพยาบาลเนี่ยคุณทำหรือยัง และที่ผมให้เก็บไว้เนี่ยใบเสร็จเซเว่นผมเชื่อว่าหลายคนก็ต้องเข้าเซเว่นเป็นประจำอยู่แล้วอะเซเว่นอีเลฟเว่นของเราเนี่ยตอนนี้ไม่เอาถุงเราก็ได้ทำบุญเจ็ดสิบเจ็ดโรงพยาบาลผมให้เก็บใบเสร็จแล้วก็อธิษฐานทุกวันกรวดน้ำทุกวัน นัดกันแล้วนะครับประมาณหกโมงเช้าและประมาณช่วงสามทุ่มเนี่ยคือเราต้องรวมกันน่ะ เราต้องร่วมกันไม่ว่าคุณสายไหนจะเป็นศิษย์หลวงพ่อจรัญศิษย์สายธรรมกายศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับ จะเป็นศิษย์พ่อท่านเขียนนะครับผม เราต้องช่วยกันแล้วอะ ศิษย์หลวงพ่อกวยศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับ สายเหนือโลกต่างๆเนี่ยศิษย์ครูบาศรีวิชัยสายเขาอ้อเนี่ย ใครไม่ทำเราต้องทำแล้วนะใครไม่สวดเราต้องสวดนะ เพราะสามปีนี้แน่นอนแล้วอ่ะ จัดกันไม่ทันกับพริบตาแน่นอนของใหญ่เนี่ย แล้วคุณคิดดูใครจะคิดว่านักบินตกงานน่ะใครจะคิดว่าแอร์โฮสเตสเนี่ยจะตกงาน ตอนเนี้ย พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคาถามหาลาภวัตถุมงคลที่เคยแนะนำไว้เอามาใส่ในมือเลยเดี๋ยวตอนต่อไปจะพูดถึง วิธี การใช้คาถาจักรพรรดิเรียกพลังออกมาล้อมตัวเดี๋ยวอันนี้ติดไว้ก่อน เพื่อนๆต้องทำนะเพราะว่าโลกเนี่ยต่อให้หมอเก่งขนาดไหนเรามียาดีขนาดไหนนะ แต่ถ้าว่าถ้าเพื่อนๆพื้นฐานเนี่ย กินเหล้าเป็นปกติเลยสะสมแต่บาปมาฆ่าสัตว์เป็นปกติเลยไม่เคยปล่อยปลาเลยผมแนะนำกรมปศุสัตว์ปล่อยไหมวัดปากน้ำคุณร่วมไหมวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม คุณเคยร่วมกิจกรรมไหมออกโรงทานนะครับ ทุกอย่างเป็นทานชีวิตหมดเลยบริจาคโลหิตผมบอกแล้วบอกอีกว่า ท่านคุณผู้ชายผู้หญิงครับช่วยกันนะหัดบริจาคโลหิตนะครับ หรือพลาสมาเนี่ยช่วยกันนิดนึงนะผมก็เจ็บโดนเข็มแทงไม่มีใครไม่เจ็บหรอกแต่ว่าเราต้องช่วยกันผมบอกล่วงหน้าแล้วว่าต่อไปจะเกิดเรื่องใหญ่อีก ใหญ่ขึ้นไปกว่านี้อีกเยอะแยะเราต้องร่วมกันเสียสละแล้วเพราะแผ่นดินมันจะคัดคนแล้ว คราวนี้คู่ต่อสู้จะไม่ใช่คนกับคนหรือความเชื่อ ต่อ จะไม่ใช่ระหว่างความเห็นการเมืองที่แตกต่างกันการอยากได้ แบ่งแยกการปกครองหรือระบบการปกครองที่แตกต่างกันนะฮะแต่คราวนี้แผ่นดินเทวดา หรือยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราจะพบกับธรรมชาติที่ ซึ่งจะไม่เอาเราอะถ้าเราไม่ใช่คนเสียสละ ถ้าเราเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกไม่กตัญญูกตเวทีนะครับ ต่อประเทศชาติต่อพระศาสนาเนี่ย คราวนี้ของจริงมาแน่นอนไม่ต้องห่วงได้เห็นแน่นอนนะครับ ผมจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ เอ่อมีที่มีคน พูดถึงกันเยอะนะครับเกี่ยวกับการสวดมนต์การดูถูกการสวดมนต์แล้วก็ เรื่องวัตถุมงคลเนี่ยอยากให้ฟังเรื่องนี้เรื่องหลวงพ่อแดงวัดบันไดอิฐคือเรื่องนี้ผมได้ยินจากท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง นานมาแล้วล่ะ ซึ่งกล่าวถึงหลวงพ่อแดงคือท่านเนี่ย เคยเล่าให้ฟังว่าท่านเป็นนักเรียนฝรั่งนะในโรงเรียนฝรั่งของผมจำไม่ได้ว่าโรงเรียนไหนแต่ว่า เป็นโรงเรียนของทางคริสเตียนเป็นพุทธแต่ว่าไปเรียนโรงเรียนคริสเตียนแล้วก็ไปเรียนเมืองนอก ท่านว่าสมัยนั้นจำไม่ได้ว่าปีหนึ่งหรือเปล่าที่กลับมาเมืองไทยแล้วก็เกิดโรคระบาดนานละ ที่เพชรบุรี หลวงพ่อแดงเนี่ยก็ได้ทำผ้ายันท่านก็ตลกใหญ่เลยนะ ว่าผ้ายันเนี่ยมันจะกันเชื้อโรคได้ยังไงผ้ายันแดงเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดท่านก็เอาผ้ายันมาเคาะบ้านท่านน่ะ ก็ทำการปศุสัตว์ด้วยคือ เลี้ยงวัวด้วย ก่อนที่จะเกิดเหตุใหญ่ โรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยขนาดใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับที่เพชรบุรีเนี่ย หลวงพ่อแดงเนี่ยก็เอาผ้าเนี่ยแจกจ่าย ท่านบอกว่าเดี๋ยวเตรียมตัวนะจะมีโรคภัยไข้เจ็บครั้งยิ่งใหญ่เลย มาถึงวัวถึงควายลูกศิษย์ท่านน่ะท่านก็ให้แจก เอาธงเนี่ยปักไว้แขวนไว้ที่คอกแล้วจะปลอดภัย ท่านผู้นี้ก็หัวเราะแล้วตลกใหญ่เลยนะคือ คือท่านไม่เชื่อไงว่า คือหนึ่งท่านก็ ท่านก็บอกคิดประมาณว่าเฮ้ยพระสงฆ์เรียนกว่าน้อยเรียนมาน้อยกว่าท่าน ผ้ายันมันจะไปกันเชื้อโรคได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ท่านก็เอาผ้าเนี่ย เอาผ้าเนี่ย มาผูกขาแทนที่จะผูกข้างบน อันนี้ เล่าจากความจำนะเล่าจากความจำอาจจะมีอะไรผิดพลาดแล้วท่านบอกว่ามันเกิดเรื่องแปลกคือ วัวควายที่ได้ รับการผูกผ้ายันจากหลวงพ่อแดงอะ รอด แต่ตัวที่ เอ่อไม่ได้รับการ ผูกไอ้ยันแดงไว้ที่ขาเนี่ยมันก็ไม่รอดอะซึ่งมันอยู่ในคอกเดียวกัน คุณว่าแปลกไหมอะผมฟังแล้วโอ้แปลกดีอะ เฮ้ยผ้ายันมันใหญ่กว่าเชื้อโรคนะแล้วกันได้ยังไงในสมัยนั้นเรายังคิดตั้งแต่นั้นมาท่านผู้นี้ก็ อุปถากหลวงพ่อแดงเลยล่ะ ศรัทธาในหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐมาก ท่านบอกว่ามีหลายอย่างในโลกซึ่งพระอริยสงฆ์อ่ะกับครูบาอาจารย์เนี่ยมีญาณทัศนะเห็นไกลกว่าเรา เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในเรื่องวัตถุมงคลในอำนาจพระพุทธคุณ ในอำนาจของพระรัตนตรัยในอำนาจของพลังจิตครูบาอาจารย์ซึ่งละเอียดกว่าเชื้อโรคอ่ะ แล้วท่านบอกว่าคือท่านท่านคิดออกนิดนึงว่าหนึ่งทำไมหลวงพ่อแดงรู้ก่อนว่าจะเกิดโรคโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยซึ่งมาจากเชื้อไวรัส อันนี้ก็เป็นประการที่หนึ่งสองรู้วิธีแก้ คือเอาผ้ายันน่ะ มาช่วยบรรเทาทุกข์ ให้ลูกศิษย์ของท่านให้ชาว เพชรบุรีเนี่ยได้ปลอดภัย ท่านว่า ท่านเล่าให้ฟังว่าไอ้คอกที่ ทำตามที่ครูบาอาจารย์บอกคือปิดยันไว้ข้างบนนะนั่นนะก็รอด คือรอดทั้งคอกแต่ท่านเนี่ยทำตัวนอกคอกเพราะว่า อยากลองของ วัวควายของท่านก็เคย ของพ่อท่านนะล้มตายเป็นการใหญ่เลยยกเว้นไม่กี่ตัวที่มันได้ผ้า ผ้าผ้ายันแดงของหลวงพ่อแดงเนี่ยผูกเอาไว้ซึ่งท่านบอกว่า คืออันเนี้ย คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อใน ใน ญาณอย่างรู้อนาคตและญาณที่แก้ไขปัญหาของพระอริยสงฆ์อ่ะซึ่งมีทั่วประเทศท่านก็ อยากฝากให้ผมเนี่ยได้คิดนะฮะ ซึ่งฟังแล้วก็แปลกในสมัยนั้นผมยังไม่เลื่อมใสเกี่ยวกับวัตถุมงคลเท่าไหร่เหมือนกันเนาะก็ฝากให้เพื่อนๆคิดกันแล้วกัน ว่าในโลกเนี้ยมันมีสิ่งที่เรารู้และไม่รู้และไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยผมจะมาหลอกมาต้องเมาเมาไม่ต้องกลัว เพราะผมเองก็ยังสาย dark อยู่อ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าผมจะต้องหาสาวกจะต้องหาคนที่เชื่อเหมือนกันไม่ใช่คุณทำดีมันก็ดีกับคุณเองอ่ะ คุณลองด่าสิ ด่าว่าสร้างศัตรูไปเรื่อยๆหักหลังคนไปเรื่อยๆที่สุดแล้วคุณก็ต้องอายุสั้นเพราะคนก็ต้องเอาคืนคุณแต่ถ้าคุณใจดีนะ คุณเมตตาคนอื่นนะที่สุดแล้วอ่ะคน เหล่านั้นอ่ะก็กลับมาเมตตาช่วยเหลือคุณและในยุคที่มันจะถึงเนี่ย คุณต้องนึกถึงบุญทุกวันแล้วอย่าลืมนะหกโมง หกโมงเช้า ถึง ตอนสามทุ่มกรวดน้ำได้กรวด กรวดน้ำจริงๆเลยผมบอกแล้วนะแนะแล้วนะ ให้ช่วยกันมาคุยเรื่องเอาแต่นอกเรื่องมาเยอะแล้ว ที่ผม คิดมาแนะนำเรื่องใบโพธิ์นะครับเพราะได้ฟังแพทย์จากรามาซึ่งเก่งมากเลยที่ท่านบอกว่า คนไข้แรกๆเนี่ยเราใช้ยาของไวรัส ที่รักษาโรคเอดส์เนี่ยแล้วคนไข้อาการดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราคิดอนุมานกลับไปหนึ่ง ที่เกิดจากลูกศิษย์หลวงปู่หมุนเอา ใบโพเนี่ย ไปต้มกินแต่จริงๆเนี่ย เราไม่ได้ต้มสดนะ เราตากแดดสัก สองถึงสาม วันใช้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบนะครับ ใบโพเนี่ย ถ้าอยากคุณอยากรู้ชนิดของใบโพเนี่ยก็คือที่ พญาไทเนี่ยสถานีรถไฟฟ้าพญาไทเนี่ย สองต้นนั้นนะใกล้รางรถไฟกับต้นใหญ่มากเลยคือ สถานีรถไฟฟ้าพญาไทเนี่ยมันจะเป็นตัวทีระหว่าง Airport Link ที่เชื่อมกันอย่างเงี้ยนะครับผม สองต้นนั้นอ่ะ สองชนิดนั้นอ่ะ คือทานได้หมดเลยนะ ผมว่าอีกใบหนึ่งมัน ลักษณะใบมันยาว หางใบมันยาวลงกว่านิดนึงนะอันนั้นอ่ะใช้ได้เลยทั้งสองต้นเลยนะครับผม คือเราเอามาตากแดดเหมือนน้ำชาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วันอ่ะลดกลิ่นเหม็นเหม็นเขียวอะครับ นะอันนั้นอ่ะใช้ได้เลย คือผมมาเคยลองทานมาก่อนด้วยนะ ถ้าไม่ลองทานมาก่อนก็ไม่กล้ามาแนะมาแนะนำและในสมัยก่อนก็สงสัยมากเพราะว่าเขาบอกว่าใบโพเนี่ยมัน เอ่อมีบางส่วนมันเป็นพิษต่อ ไม่แน่ใจว่าตาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเวลาเด็ดก็ระวังนิดนึงก็แล้วกันผมก็สงสัยอย่างเงี้ยนะครับแต่ไปพบสูตรยามากมายเลยของประเทศไทยเนี่ยซึ่งเราใช้อาจจะพิษต้านพิษ หรือว่าส่วนที่เป็นประหลอดของหลวงปู่ละไมก็ทำยามะเร็งหรือยารักษาโรคเอดส์เนี่ยเข้ากับประหลอดซึ่งซัดแล้วนะ ก็เข้ากับเครื่องปรุงหลายตัวเลยแล้วคราวนี้ มีท่านหนึ่งอ่ะ ผมก็ต้องหาผู้รู้ที่เคยทานยา จากประหลอดเนี่ยหลายๆท่านที่มี แพทย์แนะนำอยู่ด้วยหนึ่งในนั้นก็คือ หลวงพี่ศิลวันโนนะรองเจ้าอาวาสวัดธรรมกายซึ่งท่านท่านชอบไปหาพระ พิเศษนอกวัดเนี่ยเราได้เจอกันเนี่ยเพราะท่านก็ ศรัทธาในหลวงปู่ละไมมากเหมือนกันนะครับผมท่านก็เล่าให้ฟังว่า ท่าน เป็นมะเร็งแล้วก็ ยาเนี่ย เอาไม่อยู่แล้วล่ะท่านก็มีทีมแพทย์ช่วยรักษาท่านก็เลยลองมา ทานยาซึ่งมีส่วนผสมของประหลอดเนี่ย ปรากฏว่าท่านบอกว่าอาการที่หนักๆเนี่ยในช่วงนั้นซึ่งยา ทางโลกเนี่ยเอาไม่อยู่แล้ว ยาประหลอดเนี่ยที่ทำซัดจากประหลอด เวลาท่านกินไปแล้วเนี่ยมันถ่ายออกมาเนี่ย มาพร้อมกับเลือดเสียนะเหมือนประหลอดเนี่ยมันไปลากเอาเนื้อร้ายแล้วก็เลือดเสียในตัวดึงออกมาออกมาในโถส้วมนะที่ท่านพูดให้ฟังเล่าให้ฟังเนี่ย ซึ่งผมก็ต้อง ฟังจากหลายๆท่านอ่ะเหมือนเอ่อเหมือนกับอีกอย่างหนึ่งคือ หลวงปู่เปลื้องปัญญาวันโตเคยเล่าเรื่องสูตรยาพิเศษที่รักษาโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บพิเศษให้ฟังแต่ว่าตัวยาเนี่ย หลวงปู่ก็ไม่กล้าเผยแพร่เพราะว่า ยาเนี่ยเทวดาบอกมาจริงแต่ว่ามันเป็นยาซึ่งเป็นเหมือน ต้นไม้ที่มีพิษหลายๆตัวเนี่ยมารวมกันนะครับผมมาต้ม มันอาจจะเป็นการใช้ พิษต้านพิษหรือ พิษเล็กน้อยที่ซึ่งไม่เป็นอันตรายมากเนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็ก็ดูให้ดีก็แล้วกันเพราะว่าสมุนไพรไทยมันมี เหมือนให้ทานห้าวันเว้นหนึ่งวันหรือประมาณเจ็ดวัน ในเจ็ดวันอาจจะต้องเว้นหนึ่งครั้งอ่ะเพื่อให้ร่างกายได้พักนะครับผมแต่ถ้าโรคร้ายแรงเนี่ยเราก็ต้องกินติดต่อให้โรคหายก่อนเนาะ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆได้คิดนะเพราะว่าการได้ฟัง แล้วก็ค้นข้อมูลที่ ลามาก็ดีแล้วก็ผลวิจัยหลายอย่างใช้ตัวยาเนี่ย แสดงว่าพออนุมานได้ว่าถ้ามันเป็นลักษณะเดียวกับไวรัส ใกล้เคียงกับไวรัสเอดส์หรือไวรัสนกเนี่ย ถ้าตัวนี้ใกล้เคียงกันเนี่ย ผมว่ายาจากใบโพธิ์เนี่ยมันมีผลมาก ที่จะไปหยุดอาการอักเสบการทำลายปอดนะ อย่างน้อยเพื่อนๆเนี่ยฟังไว้นะครับ ก็ต้อง เอ่อฟังเอาไว้เผื่อจะได้ช่วยตัวเองเนาะเพราะว่า ยาไวรัสจากเมืองนอกที่สุดแล้วมันก็ต้องทดสอบผลข้างเคียงก่อนนะอยู่ๆจะเอามาฉีดให้เราเลยมันก็คงไม่ใช่หรือเปล่าเพราะยาที่สุดแล้วอะไม่ว่าทั้งยาสมุนไพรก็ดีหรือวัคซีนนี่มันจะมีเอฟเฟกต์ต่อไตต่อตับหมดแหละ ขึ้นอยู่กับเราเนี่ย เพราะสภาสภาวะร่างกายเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันถึงยังไงก็ตามเนี่ย การปล่อยสัตว์อย่าลืมนะหรือการบริจาคเลือด พยาบาลสงฆ์ตั้งกองทุนและยังสำหรับพระเจ็บป่วย สร้างโรงพยาบาลเนี่ยอย่าลืมนะครับที่ผมบอกเอาไว้เนี่ยของเราเนี่ยมีผลต่อการรักษาและพาให้เรานะรอด หาบุญได้ใช้บุญเป็นนึกถึงบุญบ่อยๆเหมือนที่หลวงพ่อวัดปากน้ำบอกเนี่ยคุณต้องทำนะแล้วต้องทำทุกวัน อย่าลืมนะครับฝากไว้นิดนึงนะครับ หล่อ พระ ประธานกับหลวงพ่อเต๋านะครับและยอดทองคำ ของเจดีย์อัญมณีหลวงกับหลวงพ่อเต๋านะครับที่นครพนมนะฮะบอกบุญไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ของ หลวงพ่อมนัสนะครับที่จันทบุรีพระใหญ่มากนะฮะดูพระเกศก็โอ้โห ใหญ่มหาศาลพระก็ใหญ่กว่าภูเขาเลากาคือมีบุญขนาดเนี้ยถ้าชาวโลกอยากรอดคุณอยากรอดเนี่ยการเขียนแผ่นคุณก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยทหารใต้ที่ตายเนี่ยคุณลืมเขาหรือเปล่า คุณอย่าลืมเขานะเขามีพระคุณกับเรานะ ผมบอกแล้วว่าไม่ใช่ว่าเราจะสุขี จะเที่ยวแต่กลางคืนดื่มแต่เหล้าเข้าแต่บ่อนอันนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะอันนี้แผ่นดินก็ไม่เลือกให้เราอยู่หรอก ยังไงก็ไม่รอดพูดตรงๆถ้ายังไม่คิดเสียสละนะครับโรงพยาบาล บริจาคเคยบริจาคไหม ห้าบาทสิบบาททำก็ได้แล้วนะ บุญเนี่ยตามรักษายาวนาน นะครับผมอย่าลืมสร้างพระใหญ่เจดีย์ใหญ่ที่ไหนนะอย่าลืมทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อคนอื่น คิดถึงคนอื่นด้วยนะครับ คนที่จะอยู่รอดเนี่ยคือผู้ที่ มีชีวิตอยู่เพื่อ ส่วนรวมนะครับถึงจะรอด รักษาตัวเองนะครับสวัสดีครับผม